หน่อยมาตอนนี้ร้อยกว่าหน่อยแล้วค่ะใช่ค่ะพี่
โอ้เหรอ โอ้ไม่น่า
เลยต้องฟังหนูก่อนแล้วเดี๋ยวหนูอธิบายให้พี่ฟังอย่างชัดเจนเลย
ครับผมโทษที ครับผม
เป็นแบงค์ชำรุดอันนี้มันน้อยไปเนาะเก็บคืน
ครับ ครับผม
แบงค์ไทยเนี่ยค่ะพอเป็นแบบนี้แล้วใช้ซื้อกับข้าวกับปลาได้เลย
ครับ
เหรียญห้าบาทสิบบาทเหมือนกันอ่ะอันนี้หนูส่งคืน
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เดี๋ยวหนูคิดตังค์ให้นะ
ครับผม
ยี่สิบหก สิบ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด หนึ่งสองสามห้า สิบห้า สิบยี่สิบสามสิบสามสิบแปด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทค่ะ
ครับขอบคุณครับ
หนึ่งพัน ห้าร้อย ยี่สิบเอ็ดบาทเดี๋ยวหนูรบกวนให้พี่ติดตามเผื่อว่าช่องทางที่ถูกต้องก่อนแต่บางทีก็ช่องทางถูกแหละแต่ดูไม่หมดว่ารับซื้ออะไรบ้าง
อืม ครับแล้วผมก็ดูรีวิวนะที่รีวิวแต่ละช็อตแต่ละช็อต
จ้า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
<laughs> จนถึงกฐินถึงอะไรที่นาใช่ไหม
ได้
เออขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะงั้นก็แสดงว่าดูถูกต้อง
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบงค์ไทยผ่านการใช้งานแล้วก็ใช้ซื้อกับข้าวได้
เป็น ครับ
เนี่ยแบงค์ต่างส่วนใหญ่ที่พี่ได้เงินวันนี้เป็นเหรียญต่างประเทศที่ชำรุด
อืม ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบ
ได้ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ